ตอนแรกที่คิดทำโปรเจกต์ ดูทีมให้หนูหน่อย จัดทีมให้หนูหน่อยอะไรประมาณเนี้ย ก็ประมาณว่าจะให้น้องๆที่ยังเลเวลน้อยๆ เพิ่งหัดเล่น จะช่วยวิจารณ์ทีมช่วยหาตัวมาเพิ่มตัวฟรีหาจากด่านไหนอะไรประมาณนี้มาบอก แต่คนที่ส่งรายชื่อมาแต่ละคน อยู่ด่าน280 228เนี่ย คือน้องเก่งแล้ว แล้วพอเช็คไปหลายๆคนก็ ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนกันแล้ว คือหลายๆคนเก่งมากแล้วอะครับ ก็เลยไม่รู้จะไปช่วยวิจารณ์ยังไง แต่ก็จะทำชดเชยให้ด้วยการ โชว์ทีมก็แล้วกัน โอเค แต่จะไปไล่เช็ครายชื่อทีละคนเลย คนแรกที่หารายชื่อไม่เจอก็น้อง พลภูมิ 2242 PALAPOOM 2242 นะครับ PALAPOOM 2242 หาไม่เจอขออภัยด้วย คนต่อไปครับ น้องคนต่อไปที่หารายชื่อไม่เจอก็ <laughs> มันเยอะครับในด่านก็เถอะ จอเจดอดีไฟ ล่าสุด บอกเมื่อ 6 วันที่แล้วนั่นแหละ ชื่อ ID ก็คือ OREKIPK โอเคครับขออภัยด้วยไม่เจออีกแล้ว คนต่อไปที่หาไม่เจอก็คือ น้อง Darkness บอกว่าล่าสุดอยู่ 218 แต่ก็เมื่อ 6 วันที่แล้ว ชื่อ ID ก็คือ SERRESZAZA โอเค ขออภัยอีกรอบ ไม่เจอจริงๆ พยายามวนดูแล้วครับ เดี๋ยวคนต่อไปอีกถ้าไม่เจอเลยจะเป็นยังไงเนี่ย มันควรจะดูชื่อตรงไหนครับ RG ภูมิ RG จุดภูมิ เลเวลล่าสุด 6 วันที่แล้ว เลเวล 93 ครับ Poomer POOMER.ch อยู่ 228 มีหลายภูมิเหมือนกัน แต่ไม่มีภูมิเมอร์ครับ ไม่แน่ใจสักคน ไปดู RG ก็ไม่มี R แล้ว มี R อยู่แค่นี้ ไม่เจออีกแล้ว คนต่อไปชื่อไทยๆครับ แต่จะหมุนหาดู เนี่ยมันก็มีหลายขั้นนี่นะ สรุปว่ายังไงกันแน่ โอ้สงสัยที่หาอีกรอบแน่เลยครับชอเชียร์คิดก่อน อยู่228ชอช้างแล้ว ชื่อเร็วชื่อเอ็ม ไม่มีล่ะ คนไหนวะ ID ของเขาก็คือ CHEER 200ครับผมจะพยายามดูให้เยอะให้ครบที่สุด ชื่อใครมีแล้วผมเปิดเลยไปแล้วยัง อยาก ให้พูดถึงอยู่ก็ คลิปนี้แหละครับ ใส่ข้อความมาได้เลย อยู่ด่านไหน ชื่อที่ ขึ้นตรงเนี้ยชื่อว่าอะไร เนี่ยชื่อประมาณเนี้ย ชื่อคุณคืออะไร พอจะเสิร์ชหาก็ต้องดูจากตรงนี้ครับมันจะเปิดได้ง่ายกว่า ไม่เจอสักคนครับ ส่วนน้องคนต่อไป I am Liz คุงครับ เลเวล52คนนี้ก็กะจะอยู่ใน เกณฑ์ที่กำหนด แต่หาชื่อไม่เจอเหมือนกัน ไม่เจอ I am Liz คุง ล่าสุดบอกว่าอยู่ที่ด่านที่148ครับคงอัพขึ้นมาแล้ว แต่หาไม่เจอครับ ชื่อ ID ก็น่าจะเป็น ITTIKORN ขีดล่าง FARIS ครับ อิทธิกรฟาริส นะฟาริสซะด้วย ออก SD เหลือเกินคนต่อไป คนคนนี้ก็เข้า โควต้าเข้าเกณฑ์เหมือนกัน ชื่อกอเอ๋ยกอไก่ ล่าสุดบอกว่าอยู่ด่าน205เลเวล78ชื่อ ID ก็คือ IGOTONONGBCR อีกรอบเมื่อกี้ผิด IGOTONONGBCAR I go to น้อง บีคา ครับประมาณนี้ ไม่เจอเหมือนกันครับ โอเคนะคนต่อไป ตีเหรอ ชื่อนี้คือ TCHAN THEBEST ตีจัง the best ประมาณนี้ คนนี้ก็ให้ข้อมูลมาไม่ครบครับไม่บอกด่าน ก็ไม่สามารถหาได้ให้ได้แน่นอน คนต่อไป น้องคนที่อยู่ด่าน 228 ชื่อ ID ก็คือ 0918075044 ธนัทพงศ์ เลเวล Master 57 ธนัทพงศ์เหรอ เจอซะที่ไหนล่ะ เจอธนพัฒน์ได้แทนได้ไหม เจอธนพัฒน์กับทิติพงศ์ เนี่ยพี่หาไม่เจอไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือว่าจะมีอีกขั้นข้างบน น้องคนไหนใช้อักษรพิเศษบางทีพี่ก็ขอบายนะ บางทีก็ไม่อยากหาให้ เนี่ยมันมีอีกขั้นเนี่ย เจอไหมอันนี้ น่าจะเจอนะชื่อน้องเขามาดีนี่ ธนัทพงศ์ เฮ้ย ก็ไม่เจออีกเหรอ เจอธนพัฒน์อีกเหรอ เนี่ย จะให้ทำไงล่ะครับ มันไม่เจออะ โอเค เดี๋ยวจะลองเลื่อนไปอีกรอบครับ เอาให้เจอสักคนนะวันเนี้ย ธนัทพงศ์ ชื่อใครขึ้นตรงนี้ก็ เดี๋ยวผมทำให้อีกรอบก็ได้ครับ จะให้ออกทุกคนน่ะ นี่ไม่ใช่ตัวจริงนะครับ <laughs> ไม่ว่าหรอกจะทำอย่างเงี้ย แต่เกิดอะไรขึ้นผมก็เตือนแล้วนะ ID ของน้องเอง รักษาด้วยตัวเองครับ ตัวอักษรพิเศษ ไม่มีนะครับ น้องธนพงศ์ขออภัย คนต่อไป ชื่อก็ปลื้มน้อยซอยซันเดย์ครับ ล่าสุดบอกว่าเลเวล 98 อยู่ด่าน 228 ชื่อ ID ก็คือ 0949485154 อีกรอบครับ 0949485154 อยู่ด่าน 228 เหมือนกันครับ เก่งๆทั้งนั้น ต้องชื่อภาษาไทยใช่ไหมก็จะอยู่ล่างสุดๆเลยครับ ถัดจากภาษาอังกฤษและตัวอักษรพิเศษครับ คือถ้า ชื่อใครยังไม่ได้พูดถึง และยังอยากออกดู ลงมาอีกรอบครับ ลงให้ถูกต้องด้วย โอเคนะครับ เช้าช้างแล้ว ชื่อเร็วชื่อเอ็มไม่มีอ่ะ อ๋อปื้มนี่วะต้องคำว่าปอปา ปอปาปลื้ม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  ปลื้มไม่มีปลื้มปลื้มน้อยอยู่ไหนเอ่ย ไม่ได้อัดกันแล้วเหรอ เราไม่ค่อยได้แบนใครแล้วนะ ขอไปไม่เจอ แต่พอดูล่างๆเลย เผื่อจะตัวอักษรแปลกๆ ไม่มีครับ ต่อไปชื่อภาษาไทยน้องเมฆ ID ก็ DRAKSOUL Z Z Z Duck Soul Z Z Z ผมก็อยู่ด่าน228ผ่านแล้ว ผ่านแล้วก็เก่งแล้วเนาะน้องเมฆเอ้ยมีชื่อไหมเอ่ย เดาว่าจะไม่มีอีกอะ ชื่อที่ให้ลงคือชื่อตรงนี้นะครับ แล้วชื่อ ID ก็อีกบรรทัดหนึ่ง ทำตามกฎกันด้วยนะครับถ้าไม่ทำตามกฎมันก็ ขนาดทำเลิกเฉพาะคนที่ทำตามกฎนะ ตามลำดับมาเนี่ย ก็ยังหาไม่ค่อยเจอเลยครับถ้าน้องมาแบบ เป็นตัวของตัวเองเกินพี่ก็ <laughs> หาไม่เจอแน่นอน น้องเมฆไม่เจอครับ228อะถูกด่าแล้วนะ ขออภัยครับไม่เจออีกแล้ว คนต่อไปน้องมิน ID ก็ MINLOL 2อยากให้ช่วยจัดทีม PVP คนนี้ก็จะให้จัดเป็นพิเศษก็ได้ครับ ถ้าพี่หาน้องเจอนะ ใช่ไหม มิน ตอนนั้นเลเวลแม็ก8โอเคครับเจอคนแรกครับ โอเค มา ช่วยน้องเขาจัดทีม PVP กันครับ ในชุด B เป็นชุดหลักครับ อีกชุดเก็บเลเวลครับ ทีม PVP น้องคนนี้ถือว่า ได้ตัวดีนะครับ ก็ครบสูตรแล้วนะครับน้อง จะเอาอะไรอีก เหลือแค่อัพให้มันขึ้นไปเรื่อยๆครับ อัพแซนให้ master ซะ แค่เราก็ใช้ชั่วคราวได้ครับ แถมมีตัวนี้ master แล้วเรียกใช้งานได้บ่อย ครับใครมีความคิดอะไรก็ช่วยแนะนำมาด้วยว่าน้องเขาควรจะจัดอะไร เป็นชุด PVP ดี ตัวนี้ก็เด็ดครับ อีก อัพไปขั้นก็จะมี skill แล้ว ถ้าให้แนะนำก็บอกว่าเหมาะสมแล้วนะครับ คือได้ ไอ้เล็งตัวนี้มาก็ได้เปรียบแล้วละ splash ทีละ3 ล้านเนี่ย แล้วน้องทำ master ได้ด้วยครับ ก็จะเรียกใช้งานได้เร็ว ก็เหลือก็แนะนำให้แค่อัพให้เป็น master ให้ครบครับ น่าจะได้ละ พวกตัว5ดาวนี่ถ้ามีตัวใหม่ที่ดีกว่าก็อยากจะให้เปลี่ยนเหมือนกัน แต่แท็ก2ล้านก็โอเคนะ รอท่านอื่นแล้วกันครับทีมประมาณนี้ เนี่ยทีมเนี่ย เพิ่มอะไรดี ที่ผมเห็นก็มีตัว นี่แหละที่มัน7ดาวแล้วมันเก่ง แต่น้องคงยังอัพไม่ครบครับ แต่เขาว่าแค่6ดาว master ก็เก่งแล้วครับ เพราะมันวิ่งเร็วโจมตีเร็วครับ แล้วก็ splash ค่อนข้างกว้างด้วย บางทีก็แค่นี้ก็อาจจะเพียงพอแล้ว แต่ตัวนี้ก็ตัว top ตัวใหม่เหมือนกัน ด้วย skill พิษ area damage ด้วย โดนไปก็กว้างตัวระดับ กลางๆล่างๆก็ตาย เยอะอยู่แหละ แต่ไอ้พวกตัว top นี่ คงยากหน่อย โอเคครับได้แล้ว1คนครับน้องมิน ยินดีด้วย ส่วนใครที่ผมยังไม่พูดชื่อถึงก็ ถ้ายังอยากออกตัวนี้อยู่ก็ กติกาก็เป็น พิมพ์ชื่อครับชื่อที่ขึ้นมาประมาณตรงนี้นะ ชื่อน้อง ID จะลงก็ได้แล้วแต่ ชื่อน้องเลเวลล่าสุดเท่าไหร่ อยู่ด่านอะไร โอเคพิมพ์เสร็จพี่จะ รีบหารีบบันทึกภาพเลย จะไม่ทิ้งไว้หลายๆวันแล้วเดี๋ยวหาไม่เจออีก เริ่มนะครับบรรทัดแรกนะครับ ไม่ต้องไล่บรรทัดก็ได้แต่ให้เรียงตามลำดับ อย่างแรกครับชื่อครับ เลเวล แล้วบอกว่าอยู่ด่านไหนครับ ซ้ำอีกรอบ พิมพ์ชื่อให้ถูกต้องครับ บอกเลเวล แล้วก็บอกว่าอยู่ด่านไหน stage อะไร หลังจากนั้นใครจะพิมพ์ ID ของตัวเองให้เพื่อให้เพื่อน add ก็แล้วแต่ โอเคครับ ขอบคุณมากต่อไปก็คงจะเป็นการ สอนไม่ได้แล้วล่ะน้องเก่งแล้ว <laughs> ก็เป็นใครอยากให้เอาทีมมาอวดก็ ใครจัดทีมแปลกๆก็เอามาอวดกันได้ครับ แนะนำให้น่าสนใจด้วยว่าแบบ จัดไปอย่างนี้มีแนวทางอะไรยังไงอันนี้ก็เพิ่มเติมได้ครับ ถ้าน่าสนใจพี่ก็อาจจะเข้าไปดูเป็นพิเศษครับ โอเควันนี้ก็สวัสดีครับ